เลิกกับมันได้แล้วเหม็นสาบคนจน
แม่ หนูเลิกกับเขาไม่ได้
ทำไมแกจะเลิกกับมันไม่ได้
หนูท้อง
ไอ้ลูกไม่รักดี
คุณผู้หญิงครับ แน่ใจนะครับว่าตรงนี้
แกรีบจัดการฝั่งเดี๋ยวนี้เลย สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วถ้าเกิดลูกสาวฉันเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
โดยจะเซ็นเช็คจำนวนเงิน 30 ล้านบาทให้คุณสุภัตตา ไม่ทราบว่าสะดวกเข้ามารับเช็คเมื่อไหร่ดีครับ
ฉันจะรวยแล้ว <laughs> ฉันจะรวยแล้ว มานี่
แม่ปล่อยหนูเถอะ
ฉันจะทำให้แกตาสว่างขึ้นเอง มานี่ มานี่
แม่ไม่
ล้างตาซะแล้ว ตาจะได้สว่างขึ้น
แม่ แม่แม่ ปล่อยหนู
เลิกกับมันได้แล้วเหม็นสาบคนจน
แม่ หนูเลิกกับเขาไม่ได้
ทำไมแกจะเลิกกับมันไม่ได้
หนูท้อง
ไอ้ลูกไม่รักดี
แม่ครับ อย่ากดนิ่มเลยนะครับ ผมเป็นคนผิดเองครับ
ใครเป็นแม่แก มาเรียกฉันว่าแม่ทำไม ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ สายหัวไป
นิ่ม เดี๋ยวผมหาทางออกเองนะ
ไม่เป็นไรนะคิว
นี่ นี่ลูก ลูกยังไม่ตาย ฟื้นสิฟื้น นี่ ฉันไม่ได้ฆ่าลูก ฉันไม่ได้ฆ่า มันเป็นอุบัติเหตุ ใช่ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันไม่ได้ฆ่า ทำอะไรอะลูก เอกสารเยอะแยะเลย แม่เห็นแล้วลายตาไปหมด
หนูคิดว่าหนูจะทำประกันอุบัติเหตุไว้อะแม่ เผื่อวันหนึ่งหนูเป็นอะไรไป
ไม่หรอก แม่ว่าลูกแม่ทั้งเป็นคนดี ทั้งเป็นคนเก่ง อายุต้องยืนยาวแน่เลย อยู่กับแม่ไปจนแก่นะลูก
แม่ด้วยนะ
คุณผู้หญิงครับ แน่ใจนะครับว่าตรงนี้
แกรีบจัดการฝั่งเดี๋ยวนี้เลย สวัสดีค่ะคุณตำรวจ คือลูกสาวฉันอะหายออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อเช้า ตอนนี้ยังไม่กลับเข้าบ้านเลยค่ะ ต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วถ้าเกิดลูกสาวฉันเป็นอะไรขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ แม่ขอโทษนะลูก แม่ต้องไม่ติดคุก เงินประกัน สามสิบล้าน ต้องเป็นของแม่ นิ่ม ไม่น่าคิดสั้นเลย มีปัญหาอะไรทำไมไม่บอกแม่ ทำไมถึงทำแบบนี้
พี่สุคะ เสียใจด้วยนะ พี่สุต้องเข้มแข็งนะคะ น้องเขาไปดีแล้วพี่
เพราะไอ้สารเลวนั่น มันทำลูกฉันท้อง แล้วมันไม่รับผิดชอบ เพราะมัน นิ่มถึงทำแบบนี้
ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะพี่
แม่ ช่วยหนูด้วย หนูหายใจไม่ออก ทำไมแม่ไม่ช่วยหนู แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ
สวัสดีครับ เรียนสายคุณสุภัตตาเนตรโกมลหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทางเรากำลังดำเนินเรื่องเงินประกันอุบัติเหตุของคุณนิ่ม โดยจะเซ็นเช็คจำนวนเงิน สามสิบ ล้านบาทให้คุณสุภัตตา ไม่ทราบว่าสะดวกเข้ามารับเช็คเมื่อไหร่ดีครับ
พรุ่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบไปค่ะ
ได้ครับ อาเขตประกันภัยยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ
ฉันจะรวยแล้ว <laughs> ฉันจะรวยแล้ว สามสิบล้านต้องเป็นของฉัน
คุณตำรวจครับคนร้ายอยู่นี่ครับ
ขออนุญาตครับ ตอนนี้คุณถูกจับกุมแล้วครับ ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ยกมือขึ้นและออกห่างจากศพผู้ตายเดี๋ยวนี้
ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้ฆ่าคน
จับเลยครับ
ไป ใครเป็นคนเรียกตำรวจมาจับฉัน
ผมโทรมาเองแหละ
แกมาอยู่นี่ได้ยังไง ฉันไล่แกออกไปแล้วไง
ผมมาหานิ่มทุกคืน แต่วันนี้ผมมาช้าไป ไม่งั้นนิ่มก็คงไม่ตาย
เชิญครับ
ไม่ ฉันไม่ได้ฆ่า ไป ฉันไม่ได้ฆ่า
นิ่ม นี่ นิ่ม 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 จะทิ้งผมไปไหนนะนิ่ม แล้วผมจะอยู่ยังไงถ้าเกิดไม่มีนิ่มอะ นิ่ม กลับมาอีกเลย